เอาละครับยิ่งเย็นคนยิ่งเยอะนะครับแดดร่มลมตกครับ อีกเหลี่ยมหนึ่งครับแลกข้ามฟรีครับระหว่างฟูกัญญาเฮ้าครับกับสาครครับ เหลี่ยมนี้ครับสาครจับคู่กับหมวด ดับตะนะครับ ฝั่งนี้เป็นทีมงานกัญญาเฮ้าครับ สกอร์อยู่ที่ศูนย์ต่อศูนย์ครับ อาร์มเสิร์ฟไปครับสาครเปิดหัว ตะยกมาครับแตะหยอดครับลูกนี้ เสิร์ฟได้หมดนะครับ ศูนย์ต่อศูนย์ครับ ปั่นมาครับฟูเปิดหัวอาร์มไล่ยกขึ้นไปครับฟู อ้าว ตะก็สามสามนะครับมีพี่แบนด้วยนะครับ โอ้ต้องขออภัยครับเมื่อกี้แอดมินไม่เห็นครับ ศูนย์ต่อศูนย์ครับ แบนเปิดทีเดียวครับไม่ทันแล้วครับ หนึ่งต่อศูนย์ครับขึ้นนำแล้วกัญญาเฮาจี้ไปครับที่พี่แบนเปิดแตกอีกแล้วครับ เอาละครับ ออกตัวได้ดีครับกัญญาเฮาครับ สองต่อศูนย์ครับ อามจี้ไปครับสาครเปิดหัวทันไหมครับตะ อือหือเกี่ยวไม่ติดครับลูกนี้ ศูนย์ต่อสองครับตะเสิร์ฟปั่นมาครับโอ้เปิดหัวมาข้างหลังครับอาร์มยังได้อยู่ หืมติด สาครต้องแก้ครับแลกข้ามฟรีครับ อาร์มตั้งลำใหม่ครับโอ้ยโด่งเข้าไปครับโอ้ อือหือ เอาครับ เกมเสิร์ฟของอาร์มกัญญาเฮาครับ ก็สองต่อศูนย์ครับ ดับตะโรยขึ้นมาครับสาคร ครับเปลี่ยนทรงครับ
เสิร์ฟหาพี่ตายเขาไม่ได้หรอกเบี้ยนเขายืนลงสนามหมดเนาะ ฮะที่เป็นเสิร์ฟหาแบนเขาเสิร์ฟออกตัวตะกอ
ศูนย์ต่อสองครับ ขอเปิดทีเดียวอาร์มยกขึ้นไปครับฟูแตะหยอดครับลูกนี้ สองต่อศูนย์ครับ โอ้ได้แต้มไปแล้วครับกัญญาเฮาครับ โอ้โหราคาฝั่งนู้นเป็นต่อนะครับ ตอนนี้โดนนำไปสามต่อศูนย์ครับยังเป็นเกมเสิร์ฟของกัญญาเฮาอยู่ครับ สามต่อศูนย์ครับ ตีไปครับพี่แบนเปิดทีเดียวสาคร แก้ไขมาครับแปรข้ามาอาร์ม โรยขึ้นไปครับ อืมไม่ถึงครับลูกนี้ ต้องรอดูลูกเสิร์ฟดับตะนะครับว่าทำอะไรฝั่งนี้ได้หรือเปล่าครับ ศูนย์ต่อสามครับ ปั่นมาครับโอ้เปิดหัว อาร์มโรยขึ้นไปก็สวยครับตรงนี้ ป้ายไปธรรมดาครับ สามต่อศูนย์ครับ แทงไปครับพี่แบนเปิดทีเดียวไปไหนครับโอ้โหเจาะพี่แบนคนเดียวเลยครับตอนนี้ครับ แก้เกมยังไงครับฝั่งโน้นครับดีมทีมครับ
สนามนี่แหละไอ้ไอ้มวยลงสนามแล้วเป็นต่อเป็นจังซี่ตลอดเลย
สี่ต่อศูนย์ครับ
มันมีตัวบอกแล้วก็จบแล้วก็
อามแทงไปที่เดิมครับพลิกเน็ตโอ้โหครับได้ง่ายๆอีกแล้วครับ ยังไงครับทีมเป็นต่อครับ ฝั่งนี้ครับ เจ้ากอครับยังไม่ได้โดนลูกเลยครับ แล้วก็สามสามครับเหลี่ยมนี้ครับ แทงไปครับแบนเปิดทีเดียวแล้วโอ้โหหลังเท้ามาไม่ได้ครับ โอ้หกศูนย์เลยครับ ยังไม่ได้ทำเลยครับฝั่งโน้นครับตัวทำครับ หกต่อศูนย์ครับ แก้เกมนะครับเอาเปลี่ยนพี่แบนมายืนมุมมั่งครับ ก็ตามไปหาครับลูกเสิร์ฟ ยังวิ่งไล่ยกสาคร อือหือเกือบไม่รอดครับ หมวดอีทไม่เห็นลงเลยครับไม่เห็นเหมือนกันครับไม่ได้เข้ามาซ้อมด้วยครับหมวดอีทหายไปนานแล้วครับปั่นมายอดหน้าเน็ต เอาครับโอ้โหกอโดนลูกแล้วครับได้ยกแล้วครับ อืม ลูกทำง่ายๆครับฝั่งนี้ครับ ยังเกี่ยวไม่ได้ครับฝั่งโน้นครับ
ฮะ ราคามันแห้งโพดแล้วนี่ โคตรเสียดายเลย หกศูนย์แล้วอ่ะหกศูนย์แล้ว
หกต่อศูนย์ครับกัญญาเฮาครับ
จะออกยังไงล่ะไปยังไงราคามันไปสองไปสาม
เรียกว่าปะทะชนะรุ่งแสงเก่าเลยนะครับทีมนี้ครับ ตะโหลยขึ้นมาครับสาคร เตะไม่ข้ามครับ ไปแล้วครับเจ็ดศูนย์ครับ เล่นง่ายแล้วครับสำหรับกัญญาเฮาครับ
เวลาต่อจนไม่มีราคาจะต่อแล้ว ต่อตั้งแต่ยังไม่ลงสนามฝั่งโน้นต่อต่อจนราคาไม่มีจะต่อแล้วอ่ะทีแรก ให้ลงมา
โดนลูกเสิร์ฟ
ลงไว้ก็ดีแล้ว
ฝั่งนี้ไปครับโอ้โห เจ็ดต่อศูนย์ครับ ตบเสิร์ฟดีครับดูดิครับ โอ้ยืนตรงไหนลูกเสิร์ฟก็ตามไปครับสำหรับพี่แบนครับ โอ้พี่ตาลงไปคุมครับ ราคาเป็นต่อครับฝั่งนู้นครับ โอ้แก้เกมยังไงครับเปลี่ยนเป็นพี่แบนอยู่ตรงกลางครับ ลูกเสิร์ฟครับ ก็ตามไปหาพี่แบนเหมือนเดิมครับโอ้เปิดซ้ายได้ครับพี่ตะยกมาสาคร ได้ยกก็ได้เตะครับอืมครับ จะเบรกตอนขีดแต้มครับฝั่งนู้นครับชนะรุ่งแสงครับ ศูนย์ต่อแปดครับ ออนเปิดหัวครับฟู โอ้ยป้ายหนีไปครับ ลูกทำหันหน้ากับหันหลังครับเอาแล้วครับ
ราคามันแข็งตั้งแต่ลงแล้วแหละ
เอาละครับเกมเสิร์ฟของกัญญาเฮาบ้างครับ แปดต่อศูนย์ ที่ไปครับสาครเปิดหัวอิตะโรยเข้ามา นี่ครับได้เตะครับ ศูนย์ต่อแปดครับเกมเสิร์ฟพิตะ ปั่นมาครับทำอะไรฝั่งนี้ไม่ได้ครับลูกเสิร์ฟ หยอดเลยครับโอ้โหเห็นครับ เปลี่ยนทรงครับ แปดต่อศูนย์ แทงไปครับหาพี่แบนอีกแล้วครับเปิดเซนิดนึง โอ้โหยังติด อาร์มโรยขึ้นไปโอ้โห perfect มากครับ โอ้โห
ยังก็ดีวัดไป
ทำอะไรก็ดีครับยกส้นยังโดนครับเกี่ยวครับลูกนี้ เก้าต่อศูนย์ครับ พี่แบนเปิดทีเดียวครับ ตะโรยขึ้นมาครับ สวัสดีครับ
ซ้อมเดียวนะเล่นเล่น
ศูนย์ต่อเก้าครับโอ้โหงานยากแล้วครับชนะรุ่งแสงครับปั่นมาที่จะกอครับ เปิดหัวครับอาร์มรถไปครับ อือหือ ทำง่ายเหลือเกินครับ สำหรับภูกัญญาเฮาครับ เก้าต่อศูนย์ครับเกมเสิร์ฟของอาร์มกัญญาเฮา หยอดไปครับสาครเปิด ตะโรยขึ้นมาครับ ตีหัวเอาครับไม่ผ่านหลังเท้า โอ้ไปไหนครับ ศูนย์ต่อเก้าครับ ตาเสิร์ฟ มาหากอครับเปิดหัว โรยขึ้นไปครับ โอ้โหครับเอาแล้วครับแต้มแรกมาแล้วครับ หนึ่งต่อเก้าครับ เปิดมาหาฟูครับเปิดหัว อาร์มโยงสวยครับตรงนี้ เก้าต่อหนึ่งครับ แทงไปครับแหวนเปิดไปข้างหลังต้องยกเองนะครับ อือหือแก้ไขได้ดีครับลูกนี้ หนึ่งต่อเก้าครับ ปั่นมาครับกอเปิด อาร์มโรยขึ้นไปครับ อือหือเวอร์ได้เหมือนกันครับ เก้าต่อหนึ่งครับ แหวนเปิดหัว ดับตาโรยมาครับ โอ้โหครับ ล็อกแต้มไม่ได้ครับ ยังอยู่ที่หนึ่งต่อเก้าครับ ยังเจาะไม่ได้ครับ โยงบ้างครับก็เปิดฟูเปิดหัวอาร์มโรยไปห่างแล้วครับ เอาครับโอ้โหยังได้อยู่ ออกครับ
อะไรนะ ทำไมอ่ะ
เก้าต่อหนึ่งครับ แบนเปิดทีเดียวครับดับตะโลขึ้นมาสาคร อือหือ หนึ่งต่อเก้าครับ ปั่นมาครับฟูเปิด อาร์มโรยเข้าไปครับ อือหือตามไปกระทืบครับลูกนี้ เก้าต่อหนึ่งครับ แทงไปครับสาครเปิดหัว ตามเล่นเองครับลูกนี้โอ้โหครับ หนึ่งต่อเก้าครับ ไล่เส้นมาครับ โอ้โหล้นไปเยอะครับลูกนี้เป็นแต้มไหมครับ เอา โอ้โหยกไปไหนครับดับตาครับ ไม่ได้แต้มครับ เก้าต่อหนึ่งครับ เสิร์ฟไปหาพิตาบ้างครับ โรยขึ้นมาครับสาคร หนึ่งต่อเก้าครับปั่นมาครับฟูเปิดหัว อาร์มยกได้ครับ เก้าต่อหนึ่งครับ แทงไปหาพี่แบนครับเอาแล้วเริ่มเปิดได้ครับ สาคร อือหือ
เอาไว้เก็บลูกเกมนะ
หนึ่งต่อเก้าครับ โอ้ฝั่งฝั่งนู้นก็ล็อกเก้าครับ ฝั่งนี้ก็ล็อกหนึ่งครับ เปลี่ยนมุมเสิร์ฟบ้างครับอาร์มกัญญาเฮ้า แทงไปครับหาพี่แบนเปิด ตะโรยมาครับ โอ้โหเกือบไม่ข้ามครับ หนึ่งต่อเก้าครับแต้มห่างมากครับ ยังโรยได้ครับอาร์มครับ โอ้โหเหยียบผิดครับเอาแล้วครับเป็นแต้มเปล่าครับสาคร เอาแล้วขยับแล้วครับ สองต่อเก้าครับปั่นมาอีกครับฟูเปิด อาร์มโรยขึ้นไปครับ เก้าต่อสอง หยอดไปครับโอ้โหตาเห็นก่อน เตะเข้ามาโอ้โห เร็วมากครับดับเท้าครับลองด้วยหลังเท้าครับ สองต่อเก้าครับ อามจับหนึ่งสองโรยเข้าไปครับ อือหือพี่แบนครับ ฝั่งนี้อีกสามแต้มเกมครับ โดนล็อกไว้ที่เก้าครับเจาะไม่ได้ครับตอนนี้ครับ เอาครับโรยไปข้างหลังบ้างครับพี่แบนเปิด กับตะโรยขึ้นมาสาครเอ๊ะ ได้ไหมครับ ได้ครับแก้ไขครับตีหัวไม่ข้ามครับ
พี่ปอน พี่ปอนมันออกไปฝากเงิน มันออกไปฝากเงิน
สองต่อเก้าครับ ผ่านมาครับ พอยกเองครับโอ้โหขอมีบทบาทหน่อยครับ อือหือ
บอกไม่มีผลงานเหรอ
เก้าต่อสองครับ จะแทงกลางครับ นิดเดียวครับลูกนี้ สองต่อเก้าครับ อือหือ เสิร์ฟเสียอีก ขาดไปเยอะครับลูกเสิร์ฟ เก้าต่อสองครับ มาล็อกกันอยู่ปลายเกมครับ สาครเปิดหัวไปแล้วครับ เอาแล้วขยับแต้มแล้วครับ สิบต่อสองครับ แทงไปหาพี่แบนครับ ตะโรยมาครับสาคร ติดแล้วครับ ไม่อยู่ครับ สองต่อสิบครับ เปิดหัว ยกขึ้นไป สองต่อสิบครับ โป่งหัวไปพี่แบนเปิดไปข้างหลังครับเอาแล้วขึ้นแท่นแล้วครับ เอาแล้วฝนเริ่มโปรยๆแล้วครับจบเกมหรือเปล่าครับ สิบเอ็ดต่อสองครับ แบนเปิดหัวครับตะโรยขึ้นมาสาคร กอเอาฟูว่าไง ไปไหนครับปิตะมาได้ไหมไม่ได้ครับตะก้อเกมครับโอ้ฝนเริ่มลงเม็ดพอดีครับ แบ่งแน่แอดแชร์ให้เราด้วยขอบคุณมากครับฝนตกพอดีครับจบเกมครับตัดคลิปไปก่อนครับ